กฎหมาย ใกล้ตัว สดชื่นจังเลย การมีวินัยตื่นตรงเวลาเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ เพราะผมชื่อวินัยครับ Nasty Girl Nasty ไอบิเน Nasty Girl เช็ค IG บ้างดีกว่า โหทำไมใช้คำรุนแรงกันอย่างนี้ ไม่กลัวผิดกฎหมายกันหรือไง
ข้อกฎหมาย
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 328 ความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี และปรับไม่เกิน 200,000 บาท การทุจริต หลอกลวง นำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน อันเป็นเท็จ ลักษณะลามก อาจมีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ด้วยอีกทางหนึ่ง
งั้นไปวิทยาลัยกันครับ
พระราชบัญญัติจราจรทางบก ผู้ขับขี่ต้องพกใบขับขี่หรือใบขับขี่รถยนต์อิเล็กทรอนิกส์ 6 เล่มหรือสำเนาเล่มทะเบียนรถ ฝ่าฝืนโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน ปรับไม่เกิน 1,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ขับรถบนถนนด้วยความเร็วสูงสุดได้ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฝ่าฝืนปรับ 1,000 บาท ต้องหยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย ฝ่าฝืนปรับ 1,000 บาท จอดรถห่างจากทางข้ามในระยะ 3 เมตร ฝ่าฝืนปรับ 500 บาท แตะเบรกเตรียมหยุดรถเมื่อไฟสัญญาณจราจรขึ้นสีเหลือง ฝ่าไฟเหลืองปรับ 1,000 บาท
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ช่วงเช้านี้ผมต้องเข้าอบรมเตรียมความพร้อมก่อนออกฝึกอาชีพในภาคเรียนหน้า
ความรู้พื้นฐานก่อนออกฝึกงาน
เอ๊ะ เราต้องเตรียมตัวปรับมุมมอง และเรียนรู้สิ่งจำเป็นอะไรก่อนออกฝึกงานกันนะ
เริ่มจากมุมมองที่ว่าพวกเรายังไม่มีฐานะเป็นลูกจ้างตามกฎหมายแรงงาน การฝึกงานของนักเรียนอาชีวะ เป็นการฝึกเตรียมเข้าทำงาน เพื่อพัฒนาฝีมือ ความรู้ความสามารถ จรรยาบรรณวิชาชีพ และทัศนคติในการเป็นแรงงานที่มีคุณภาพ ก่อนที่จะเข้าสู่โลกการทำงานจริงครับ
ผู้ปกครองต้องเข้ามามีส่วนในการให้ความยินยอม ลงในหนังสือสัญญาการฝึกงาน ระหว่างสถานประกอบการกับนักเรียน
การทำสัญญาตามกฎหมาย
ชาชักเขาว่า เราควรเตรียมความพร้อมเรียนรู้เรื่องการทำสัญญากันดีไหมเธอ
อือ ก็ดีนะ เช่นการลงชื่อในสัญญาแบบดิจิทัลผ่านไลน์มีผลทางกฎหมายอะไรประมาณนี้ปะ
ใช่เลย ปัจจุบันการลงลายมือชื่อในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือดิจิทัล มีผลบังคับตามกฎหมาย เช่นเดียวกับการลงลายมือชื่อในกระดาษ เพราะทั้งสะดวก รวดเร็ว ลดการใช้กระดาษ ลดการสัมผัส ประหยัดพื้นที่จัดเก็บ และค่าจัดส่ง
ได้ความรู้เยอะเลยครับ บ่ายนี้ผมได้เรียนรู้บทบาทของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาญา ซึ่งความผิดอาญานั้นแบ่งออกเป็น ความผิดต่อแผ่นดินอันยอมความไม่ได้ เช่น ลักทรัพย์
ทำไมไม่ขอความช่วยเหลือจากคุณย่าล่ะ คุณย่าท่านน่ะ มีชุดเครื่องเพชรมากมายนะลูกนะ จะดีเหรอคะคุณแม่
อืม <laughs> แก๊งตบทองชัดๆ
ทำร้ายร่างกาย ฆ่าผู้อื่น ไม่สามารถเจรจายุติคดี เพราะก่อความเสียหายต่อสังคม เจ้าพนักงานต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ความผิดต่อส่วนตัวที่ยอมความได้ เช่นฉ้อโกงหมิ่นประมาท
อ้อ หรือว่าเธอเมายา ถึงได้แสดงพฤติกรรมที่ไร้สติได้ขนาดนี้ แล้วบทลงโทษอะไรก็ใช้กับเธอไม่ได้ด้วย เพราะเธอมีพ่อคอยช่วย ทำอะไรก็ลอยนวล เธอน่ะ มันเกินเยียวยา
ถ้าเกิดกรณีแบบนี้ผู้เสียหายต้องดำเนินการดังนี้ครับ
เพื่อรักษาสิทธิขั้นต้น ผู้เสียหายจึงควรดำเนินคดีภายใน 3 เดือน นับตั้งแต่วันที่รู้เรื่องการกระทำความผิดและรู้ตัวผู้กระทำ
โหลโหลเย็นนี้เราต้องไปงานศพคุณอาใช่ไหมแม่
ใช่จ้ะ รีบกลับมานะลูก แม่รอที่บ้าน
โอเคครับ
เมื่อกี้ลูกของคุณอามาปรึกษาแม่ว่า คุณอาสู่คิดใครสิได้รับมรดกก่อนหลัง พอรู้ไหมลูก
รู้ครับ เดี๋ยวผมเปิดคลิปสอนกฎหมายของครูจ๋าให้ดู
1. ผู้สืบสันดานได้แก่ ลูก หลาน เหลน ลื่อ 2. มารดา บิดาที่ชอบด้วยกฎหมาย 3. พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 4. พี่น้องร่วมบิดาหรือมารดาเดียวกัน 5. ปู่ย่าตายาย 6. ลุงป้าน้าอา ทั้งนี้คู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมายและยังมีชีวิตอยู่ มีสิทธิ์ปันทรัพย์มรดกร่วมกับทายาทโดยธรรมทั้ง 6 ลำดับ ตามสัดส่วนที่กฎหมายกำหนด
คนไทยที่อายุครบ 15 ปี ควรวางแผนเรื่องทรัพย์สิน โดยการทำพินัยกรรมดังนี้ครับ
การเขียนพินัยกรรมด้วยตนเองแบบง่ายๆกันนะคะ เริ่มจากการเขียนวัน เดือน ปี ที่ทำพินัยกรรมลงไปก่อน แล้วจึงเขียนข้อมูลส่วนตัวของผู้ทำพินัยกรรม ข้าพเจ้า นายบารมีคับฟ้า เลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก บ้านท่าจะแห้วจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประสงค์จะยกทรัพย์สินให้แก่ใคร เช่น บ้านพร้อมที่ดิน โฉนดเลขที่อะไร ซอยแพร่พันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ให้แก่นายอิทธิพลคับฟ้า หรืออาจจะเป็นเงินในบัญชีธนาคาร เลขที่อะไร ให้กับนางสาวแม่เจ้าคับฟ้า บุตรสาวของข้าพเจ้า พร้อมระบุข้อมูลเพิ่มเติม อาทิ ผู้จัดการศพ ผู้จัดการมรดก จำนวนพินัยกรรมที่ทำขึ้นว่ามีกี่ฉบับและอยู่ที่ใดบ้าง ที่สำคัญที่สุดค่ะ ต้องลงลายมือชื่อของตนเองให้ชัดเจนด้วย
เพื่อแต่ละมื้อแต่ละเดย์ได้นอนสักที
ฝันหวานนะพ่อวินัยสุดหล่อ